ไผ่สไลด์คือหยังเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยอึ๊บ แรน อ๋อเดี๋ยวเอิ้นพอคิวมาเบิ่งน้ำกันเนาะพอคิว
ลมพิษ มือเท้าเย็นชา
ยาดีเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นัด แพ้กากฝุ่นคันตามตนตัว รักษาโรค มะเร็งต่างๆ
โดยกราบสำบายดีและสวัสดีเนาะแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกะ อยู่เพื่อนอยู่ซ่านคือเก่าแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มีกล่องอีหยังก็บ่ฮู้แม่พี่น้องไอ้นี่แหละเนาะ ก็มีทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ฝากมาให้แต่ฝั่งไทยเพิ่นแหละแม่พี่น้องเนาะ โดยทางแต่สาวไลก็ยังบ่ฮู้ได้ว่ามีหยังในกล่องนี่เนาะแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์สาวไลอีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เพิ่นฝากมาฮอดมื้อวานนี่สาวไลไปเอาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นก็ว่าสาวไลก็สิลองแกะเบิ่ง เบาๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าแม่นหยังเนาะ ก็คือในกล่องนี่เพิ่นก็เคยบอกมาอยู่ว่า มีทั้งของสปอนน้ำแน่เพิ่นว่าเนาะแล้วก็มีของ อ้ายผู้หนึงแน่อยู่บ้านโคกนี่แหละเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือว่าชื่อ อ้ายย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าอ้ายที่ว่า เพิ่นเป็นคนพิการแบบว่าไปบ่ได้เนี่ยเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยฝากมาให้ทางสาวไลเนาะแล้วก็มีของสาวไลนำแน่ หากแต่ก็บ่ฮู้ว่ามีหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็บ่ได้บอกมาก็คือเซอร์ไพรส์หั่นแหละเนาะ โดยจังใดก็สาวไลสิแกะเบิ่งก่อนเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคู่หลายคนก็คือสิอยากเห็นได้ล่ะเนาะว่าของที่อ้ายเพิ่นมาเซอร์ไพรส์สาวไลนี่มีหยังแน่เนาะแล้วก็คือมีของสปอนนำแน่อยู่นี่เนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยเบิ่งกันเด้อบัดนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฝากมาแต่ไทยพุ่นแหละเพิ่นพี่น้องเนาะ อันนี้ตัดก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นก็คือว่าเป็น หมอเป็นหยังบ่หรือใดแหละสาวไลก็บ่ฮู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ถามคักเนาะ สาวไลใจฮ้อน <laughs> อยากฮู้ว่ามีหยังอยู่ในกล่องเนาะ เพิ่นติดคักคักแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ว่ามี ของ เซอร์ไพรส์สาวไลอยู่นี่นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากฮู้แล้วบ่ว่าของเซอร์ไพรส์สาวไลคือหยังเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่กล่องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ หยังละบัดนี่ โอ้ อันนี้คือถุงน้ำร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นถุงน้ำร้อนเด้ ในเฮาหายน้ำร้อนใส่ได้ประกบอิหยังสักอย่างเนี่ยเนาะ น่ะ ใส่เลย เอาเบิดแล้ว เหลือแค่นี้นะ อย่างนี้อยู่ในนี้พี่น้องเอ้ย ดุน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  คิดคักแท้ รุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าอ้ายเพิ่นสะใภ้จังสะไลเนาะมื้อนี้เนาะ เอาแล่นอย่างนี้บัดนี้ เอา หยังบัดนี้พี่น้อง <laughs> ยังมีดำๆบัดนี้ โอ้ ยาเลยมาแม่นบ่ยาคือยาลูกกลอนนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากมาจักห่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกห่อเนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือทางอ้ายเพิ่นว่ามีของสปอร์ตน้ำแน่เนาะ แล้วก็มีของอ้ายผู้หนึ่งอยู่บ้านโคกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นคลิปอ้ายย่าออกในช่องเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยฝากยามาให้ทางสาวไลเอาไปให้อ้ายเพิ่นเนาะ หรือว่าให้อ้ายเพิ่นกินให้ดีให้เศร้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องเอ้ยยาหกห่อ เบิ่งยังมีอย่างอีกแน่น้ำนี่เบิ่ง อ้าวพ่อแม่พี่น้องสะไพดีอันนี้เนาะ จ้ารุ่นบัดนี้พี่น้องเอายาออกแล้วมีหยังเด้นำนี่ อึบอึบ แรน อ๋อมีเงินนำได้พี่น้องเลยเนาะ เบิดแล้วบ่ อ่ะเบิดแล้วพี่น้องเลยเนาะ โดยโอ้มีเงินเท่าไหร่เด้นี่เนาะพี่น้องเลย เบิ่งก่อนเด้อ500 6 7 8เงิน800พี่น้องเลย <laughs> อ้ายเพิ่นก็ได้ฝากติดมานำเนาะก็คือ อันนี้แหละมั้งที่อ้ายเพิ่นว่าเป็นของเซอร์ไพรส์ของสาวไล่เนาะพี่น้องเลย เงิน800 บาทเนาะโดย สาวไล่ก็ ไล่เซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็อ้ายเพิ่นก็ได้ฝากมานี่แหละพี่น้องเอ้ยซ้ำที่เห็นนี่แหละเนาะมีถุงน้ำร้อนเนาะพี่น้องเอ้ยถุงน้ำร้อนนี่ก็คือว่า เพิ่นจะเอาไปให้ไผน้อยเนาะสาวไล่คิดเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่คือว่า
บ่มีชื่อ บ่มีชื่อเลยว่าอ้ายเพิ่นให้ไผก็คือเพิ่นว่าเอาไปให้อันอ้ายย่านี่บ่แม่พี่น้องเอ้ยคือว่า อ้ายย่าเพิ่นน่ะเป็นคนแบบว่าปวดแข้งปวดขาหรือปวดตามตนตามโตเพิ่นว่าให้ต้มน้ำร้อนเนาะ ต้มร้อนให้ซะนี่แล้วก็ไปห่มอิหยังสักอย่างนี่แหละแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นได้บอกมาเนาะ เดี๋ยวก็เบิ่งยานี่ก็สไลด์ก็เบิ่ง เดี๋ยวเอิ้นพอคิวมาเบิ่งนำกันเนาะพอคิว มาเบิ่งยานี่ข่อยอยู่เพิ่นว่าไปได้อันนี้นะ มาเด้อมาเด้อ แม่พี่น้องพอคิว อ่ะนั่งลงนั่งลง
โดยสบายดีพี่น้อง
โดยนี่พอคิวจะว่ายายังไง อุปแบบใด
ยาสมุนไพรอันนี้น่ะเนาะ
แบบยาลูกกอเนาะคล้ายๆเนาะ
แม่นยาลูกกลอน
แม่พี่น้องเอ้ย ให้พอคิวพากันมาเบิ่งนำแม่พี่น้องเอ้ย เด้พอคิวเฮา
พอคิดหน้าคือใหญ่แท้วะ
<laughs>
เป็นนำกล้องเจ้าหรือว่าเป็นนำข้อยเอง
จากแล้วเฮ้ย โอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นเงิน
กล้องเจ้าบ่ดีเนาะ กล้องเจ้าบ่ดีแล้วนี่
อ้ายเพิ่นฝากมาเนาะ
เข้ามาค่อยเข้ามาแล้วคือขี้ร้ายโลดอันนี้
เออ เนาะเจ้าว่าเป็นน้ำเจ้าขี้ร้ายจักบ่
กล้องเจ้าบ่ดี
<laughs> โอ้ย
ไอ้อันไมค์มาดิ
เด้นี่ เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งป้านี่ก็ได้เนาะ
เปิดกันกว่าให้
สิอ่านให้เบิ่งเนาะสรรพคุณเนาะ
สรรพคุณยา
ปวดตามข้อตามกล้ามเนื้อ หรือ หยังไงนะ
เป็นภาษาไทยอ่านบ่ออกว่า
หรือมดลูกไม่ดีโรคประดงต่างๆเนาะ
อ๋ออันนี้ดีประลงน้ำบ่
โรคหืดหอบ อัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ ลมพิษ
โดย
มือเท้าเย็นชา
ยาดีเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นัด แพ้กะฝุ่นคันตามตนตัว รักษาโรค มะเร็งต่างๆ หรือ ริดสีดวงเนาะ
เดมิดเพิ่น มิดสีดำนี่แหละพี่น้อง
บำรุงร่างกาย ช่วย ลดน้ำตาลในเลือด ในเม็ดเลือด เพื่ออาการ นอนไม่หลับ หรือโรค รุมาตอยด์
ดูมือต่อย
รับ ประทานวันละ1เม็ด
หลังอาหาร
หลังอาหารเนาะ
ดังหากินข้าวแล้วสังทานเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆหญิงมีลูก หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทานเด้อ
โอ้เขาว่าคนใดถือผ้าหรือว่ามีคันที่ว่าอุ้มลูกน้อยอยู่นี่บ่สมควรกินเนาะ
แม่นๆ คนแม่ม่านหั้นน่ะเนาะบ้านเฮาก็ได้คนมีครรภ์เนาะ
โดยโดย โดย
นี่ก็ <coughs> สาขาการแพทย์แผนไทย ก็ยังอันนี้เนาะอ่านบ่ค่อยแตกปานใดเด้อเนาะ
<laughs> ภาษาไทยบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
<laughs> เรียนจบป.3 พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
ถ้าผิดพลาดอะไรก็
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ
ขอโทษขออภัยเนาะถ้าว่า
ทางเฮาก็
ผู้ใดฮู้อีหยังก็
เก่งปานใด
คอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็น
<laughs> มันก็เป็นยาสมุนไพรนั่นแหละเนาะ
หนังสือที่ว่าเพิ่นให้กินเนาะหรือว่าเพิ่นสิเขียนข้อมูลมาบอกรายละเอียดก็อยู่ในนี้แหละเนาะ
อันนี้แบบเป็นลูกกลอนเนาะนี่เนาะ
โดย
กินแล้วบ่หย่ำกินแล้วบ่
โอ้ก็บ่ฮู้แล้วคือสิหยำแหน่ข้อยว่า
หรือว่าต้มมาบ่หรือว่าไงเนาะ
เบิ่งมิดมันก็นิ่มๆเนาะ นี่โอ้ยเด้พี่น้องเอ้ย ข้อยย้านหยำกินได้ข้อยว่าหยำนะย้าน
บางคนก็เขาสิว่านะเอาไผเด้เนาะเข้ามาในนี้เนาะสงสัยเด้เนาะ
เวลา <laughs> โอ้สงสัยแล้วเนาะข้อยบ่เคย
<laughs> เปิดเผยเนาะ
เอาพอคิวออกเปิดเผยจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอเห็นหน้าก็หงายเงิบเนาะ
โอ้อย่าตกใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือพอคิว ว่าง่ายๆก็คือลูกผัวของสาวไล่นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยเอากล้องหรือว่าบ่ค่อยมีเวลาได้ออกนำกันว่าซั่นซะเนาะ
แม่น คนนั้นขี้อายนั่นแหละเนาะ
โดยแล้วก็เป็นคนขี้อายคือว่าแหละเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาว่า เขินใหญ่เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
ได้
อ่ะจังใดก็มีแต่ ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะ
หรือว่ายาตัวเดียวกันนี่บ่ยาอันเดียวกันเลยบ่
ยานี่
แม่น
ยาอันเดียวกันเลยเด้
แม่นบ่
แม่นยาอันเดียวกันเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อยาอันเดียวกันเลยเนาะ
ถือว่า6ห่อเพิ่นว่าให้ทั้งสไลด์นี่ไปให้สปอน2ห่อเด้อเพิ่นว่า
อ๋อพ่อเพิ่นน่ะเป็นหยังน้อสะปอน
ก็พ่อเพิ่นนี่สไลด์ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังได้ยินสปอนว่าคร่าวๆว่าเจ็บน้ำตนน้ำโตเนี่ย
ปวดข้อปวดหยังเนาะ
แม่นหากแต่สไลด์ก็บ่ได้ถามรายละเอียดหรอกว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ แล้วก็อีก2ห่อนี่เพิ่นก็ว่าไปให้อ้ายผู้ที่ว่าเป็นรอยเป็น
เป็นโรค
มึนอยู่ในอันบ้านโคกใหญ่นี่แหละ
เป็นรอยเนาะภาษาลาวเนาะแต่ภาษาไทยก็อัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ
แม่น อัมพฤกษ์อัมพะแม่น
โดยๆ
แล้วเพิ่นว่าอีก2ห่อนี่ก็ ว่าให้ทั้งครอบครัวสาวไลแล้วก็พร้อมเงิน800 บาทเนาะแม่พี่น้องเอ้ย ได้เงิน800 บาทแล้วก็ยาสองห่อ
แปะ เพิ่นชี้แจงมาเนาะว่าเงินนี่เป็นของไผเพิ่นชี้แจงมาแล้วบ่
แม่นเพิ่นก็ว่าเงินน่ะเป็นทางของสาวไลเด้อเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็500ค่าเดินทางแล้วก็อีก300นี่เพิ่นว่าค่าเครื่องค่าหยังเพิ่นว่า
อืม
โดยคือสิประมาณนั้นแหละเพราะว่าตามที่อ้ายเพิ่นได้เล่าให้สาวไลฟังเนาะ
โดยๆๆ ก็
โดย
ดีใจนำเนาะ
ก็ดีใจอยู่เพื่อนพี่น้องเลยแหละ <laughs> หายากแต่ได้เงินเพื่อสิได้ส่ำนี้กันเนาะ
อืม โอ้ยแม่นอยู่
<laughs> โดยหากแต่ธงอันนี้ก็เพิ่นว่าให้ใช้น้ำร้อนไหมพอคิว
อันนี้มันอันนั้นถุงหยังอันนี้ประกบบ่
ให้ใช้น้ำร้อน ธงประกบแบบว่าเฮาให้น้ำอุ่นน้ำร้อนแหละประกบตามตนตามโตแต่มันเส้นเอ็นเฮาสิผ่อนคลายซั่นซะ
นี่เนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ
โดย
แบบว่าเราเอาน้ำร้อนตัวนี้เนาะ
แม่นเอาน้ำร้อนใส่ แล้วเฮาก็อัด แล้วก็สิไปบ่เฮาบ่ต้องเอาเต็มเกินนะเอาพอดีเฮาบีบได้นะ
โอ
คำเต็มคือว่าเวลาเฮาบีบเฮาก็ย่านมันแตกว่ามันโปดออกแหละเนาะ
้ โดยๆๆๆ
โดย ก็มีแต่ ขอบมุกขอบใจหรือว่าขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าฝากยามาให้ทั้งสาวไล่แล้วก็น้องปอนแล้วก็อ้ายย่าเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็พร้อมเงิน800 บาทเนาะโดยก็ขอบมุกขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจสาวไล่แล้วก็ให้ค่าน้ำมันการเดินทางเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอบมุกขอบใจอ้ายหลายๆเนาะอ้ายให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะโดยสาวไล่ก็บ่มีคำอวยพรหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ส่ำนี้เนาะบ่มีสิ่งที่ตอบแทนก็มีอย่างเดียวก็คือ
มีแต่น้ำจิตน้ำใจเนาะ
น้ำจิตน้ำใจเด้อว่าขอบบุญขอบคุณนั่นแหละเนาะ
โดยๆ
โดย ข่อยก็เดียวว่าผู้ใหญ่เพิ่นสะพายหยังเนาะว่าเวลาสะพายสิ่งดีๆก็คือแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม ยาเนาะ
ยากินแล้วดี
มันมีประโยชน์หลายอย่างเดะ
แม่นมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ
สมุนไพรเนาะ
แม่นแม่นเป็นสมุนไพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นประดงกระเซาอันนี้น่ะเป็นดงข้อ
เจ็บในข้อในแข้งในขาหรือว่าลุ่มบ่ต่อยหรือว่าโรคเก้าโรคชิบบางทีเฮากินอาจจะบรรเทาว่าซั่นซะ
ลมบ่ต่อย โรค10บ่มีมีแต่โรคเก้า
มีแต่โรคเก้าโอ้ <laughs> แสดงว่าบ่มีโรคชิบเนาะ
สิเพิ่มมาอีกก็ฮ้วย
โอ้ยลูกสาวเดี๋ยวพอคิวไปเบิ่งมันให้ลูกแล้วเจ้าเด้อเดี๋ยวข่อย
บ่ไหวเดะ โดยๆๆสบายดีพี่น้อง
นั่นก่อนให้พอคิว โดยให้พอคิวไปเบิ่งลูกสาวก่อนเพื่อนพี่น้องเลย วันนี้กับแม่คิวก็สิได้ อธิบายต่อบัดนี้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ถ้าสไลด์อธิบายยังบ่ถูกหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะที่ว่า สไลด์ก็บ่ค่อยฮู้เรื่องยาปานใดเนาะเพื่อนพี่น้องเลยเพราะว่าสไลด์ก็บ่เคยเป็นแพทย์เป็นหมอเพื่อนพี่น้องเนาะหากแต่อ้ายเพิ่นแนะนำมานี่ก็คือกินหลังอาหารหรือว่ากินข้าวก่อนจึงกินเนาะ วันละ1เม็ดเพื่อนพี่น้องเลย โดยวันละ1เม็ด คือเรากินข้าวแล้วเราจึงกินเนาะเพื่อนพี่น้องเลย ก็คือเจ็บในตนในโตหรือว่าเจ็บในข้อในแข้งในขาหรือว่าเจ็บตามข้อตามหยังนะเพื่อนพี่น้องกินเนี่ยก็คือว่าเศร้าเนาะโดย เฮาก็ มีแต่ ผู้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้เอาไปให้สาวปอนเนาะสองห่อคือเว้าหั่นแหละแม่พี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็แนะนำมาหรือว่าบอกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ โดยหากแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกหรอกว่ามีหยังมีหยังอยู่หั่นเพิ่นบอกแต่ว่ามียาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่ามีเงินอยู่ในกล่องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยเงินนี่ก็ถือว่าสะพายแฮง <laughs> โดยโอ้ยดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเด้อเนาะโดยอาจังใดก็ ผู้และบัดนี้พ่อแม่พี่น้องไปพ้อกับสาวไล่คลิปหน้าเนาะหรือว่าไปพ้อกันอยู่เพื่อนสาวปอนอีกที่นึงแม่พี่น้องเอ้ยว่าสาวไล่สิได้เอายาไปให้น้องปอนเพิ่นเนาะโดย เฮากะสิได้ไปให้ทางอาญานำแน่แม่พี่น้องอาญานี่ก็คือเพิ่นน่ะเป็นพิการเป็นรอยนั่นแหละแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่กับ แม่สองคนว่าซั่นเนาะอาญาเพิ่นก็คือทางเพิ่นนี่ก็แม่เพิ่นก็คือว่าเฒ่าแล้วประมาณ70กว่าแล้วแม่เพิ่นก็เนาะหรือว่าอ้ายเพิ่นนี่ก็เป็นคนแบบ บ่ค่อยร้อยปานใดแม่พี่น้องคือว่า50นี่แหละเนาะ50 50นี่แหละแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนแบบ ว่าง่ายๆก็คล้ายๆคนบ่เต็มเนาะแม่พี่น้องขอโทษขออภัยที่ว่าเฮาเว้าแบบนี้เนาะโดยหากแต่ทางอ้ายเพิ่นก็คิดเอ็นดูสงสารที่ว่าเห็นอ้ายเพิ่นเนาะเห็นอ้ายย่าเพิ่นที่อยู่บ้านโคกนี่แหละเนาะเพิ่นก็นอนอยู่แบบขยิกอิหยังโตบ่ได้เลยแม่พี่น้องเอ้ยพลิกอิหยังก็บ่ได้เลยอ้ายเพิ่นก็เลยคิดเอ็นดูสงสารเนาะ เพิ่นก็เลยได้เอายามาให้ทางสาวไล่นี่ให้เอาไปให้อาญาเพิ่นแหน่เด้อว่าซั่นเนาะถ้ากินดีบ่ดีหรือว่าจังใดก็ถ้าสมมุติว่ากินไปแล้วเนาะถ้าว่าอาการไข้ขึ้นหรือว่าจังใดอ้ายเพิ่นก็ว่าให้โทรบอกเพิ่นแล้วเพิ่นสิได้ฝากมาให้ต่อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ายาเพิ่นนี่ก็ ถือว่าดีเติบจังใดก็แจ้งอ้ายเพิ่นนำเพิ่นว่าเนาะโดยจังใดก็ไว้พ้อกันพู้นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสิได้เอาเครื่องเอาของไปมอบให้ทั้งสปอนและก็อาญาอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะโดยจังใดก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้พ่อพี่น้องเนาะโดยถ้าสาลายว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC กันเบิดจุผู้จุคนเนาะโดยสาลายขอมุกขอบใจละลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาลายแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยปัสสำหรับคลิปนี้สาลายก็สิกล่าวคำว่าสบายดี